เป็นคู่ที่แก้ยากนะจ๊ะ คุณดูสิทั้งหมดปัญหาอยู่ที่ผู้หญิงไม่ใช่อยู่ที่ผู้ชายเพราะผู้ชายนั้นน้ำมันท่วมมากกว่านี้ไม่เป็นไรมันมีต้นไม้สองต้นแล้วก็มีดินอีกหนึ่งตัวซึ่งเป็นตัวเจริญแสดงว่าคนนี้ เขามีรายได้ที่ดีแถวล่างแปลว่ารายได้ที่ดีความมั่นใจที่ดีแล้วก็ทำงานมั่นคงมากมีเทวดาคอยอุ้มเอาไว้อยู่เป็นการทำงานมั่นคงมากแล้วก็ทำอยู่แผนกของโรงงานจากญี่ปุ่นมาผลิตรถยนต์ที่นี่นะไอ้นี่เป็นคนดูแลอย่างเงี้ยยอดเยี่ยมแต่อย่าลืมสิในคนนี้เขามีน้ำตั้ง5 บ่อแล้วมันแต่งกับผู้หญิงซึ่งมีน้ำ4 บ่อเป็นไฟแค่เม็ดเดียวอ่ะ วิ่งวันนี้ไม่เป็นอะไรเฮงตายหาแล้วอาศัยบารมีของลูกชายคนโตกับลูกสาวคนเล็กละมั้งที่ทำให้ไอ้คนนี้ยังทนอยู่ฉะนั้นยายคนนี้ คุณจะมาถามบ้าบอคอแตกว่าอยากจะทำอาชีพเพิ่มเติมอ่ะเพราะเงินมันไม่พอใช้อ่ะขอโทษเธอ ที่คุณล้มป่วยกับลูกคุณล้มป่วยตลอดเวลาก็เพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วคุณน่ะน่าจะไปตั้งนานแล้ว เข้าใจไหม คือดวงแบบนี้จับมาแต่งงานได้ยังไงสมมติว่ามีลูกศิษย์กูเป็นคนหาฤกษ์แต่งให้กูบอกว่าเฮงซวยเลยกูถุยน้ำลายหนึ่งถุยก่อนนะไม่เคยถุยน้ำลายมาก่อนถุยแล้วก็บอกว่าเฮงซวยจับมาแต่งได้ไง ผู้หญิงคนนี้เป็นไฟอ่ะแล้วเกิดหน้าหนาวอ่ะในเดือนพฤศจิกาธันวาแล้วก็น้ำท่วมแบบนี้อ่ะนะมันต้องแต่งกับผู้ชายที่ดวงแห้งสนิทมันถึงจะรอดมันแต่งกับผู้ชายที่น้ำอีกตั้ง 4-5 บ่อแล้วก็มีต้นไม้2 ต้นแค่นี้ไม่พอหรอกทั้งหมดบุญของลูกมันหรือเปล่า ลูกชายมัน1 คนกับลูกสาว1 คนนี่แหละเป็นบุญของสองผัวเมียนี้เห็นไหมเพราะตำแหน่งลูกมันยอดเยี่ยมเป็นต้นไม้2 ต้น
ครับ
ฉะนั้นให้ฉันช่วยอะไรอ่ะแต่ที่ผู้ชายคนนี้เขาต้องการอะไรหรือเปล่าเนี่ยบอกมาสิ
ไม่
คือน่าจะมีความกังวลว่าตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังเนี้ยแต่ตัวเองป่วย แล้วก็ลูกป่วย
ก็ บ้านของเราอ่ะมันถึงต้องป่วยอ่ะแต่เหมือนกับเมื่อกี้นี้เป๊ะเลยก็คือถ้าตราบใดที่เป็นบ้านของเราซื้อมากี่หลังกี่หลังเราก็ไม่ไปนอนและเราก็ไม่ไปทำงานที่นั่นรับรองเราไม่ป่วย
ใช่ไหมครับ ครับ
เฮ้ยฟังรู้เรื่องนะเพราะฉะนั้นก็คือรีบย้ายเมียย้ายผัวออกไปจากบ้านหลังนี้ไปอยู่บ้านเซ้งบ้านเช่าบ้านญาติบ้านเพื่อนแล้วกัน ส่วนบ้านเราถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ซื้อขึ้นมาเฉยๆแล้วก็ให้ฝรั่งเช่ามิฉะนั้นถ้าเราขายทิ้งมันก็ได้ตังค์ อย่ามาฝืนกรรมหน่อยเลย ยืนยันนะตัวชื่นใจจริงๆอยู่ที่ลูก คือลูกอ่ะเห็นไหมเป็นต้นไม้อ่ะเป็นต้นไม้ทั้งผัวทั้งเมียเป็นต้นไม้ฉะนั้นตำแหน่งลูกอ่ะจึงช่วยไว้อย่างเต็มกำลัง แต่ผู้หญิงคนนี้เกิดมาเพื่อล้มป่วยไม่สบายล้มป่วยไม่สบาย ก็มีทางเดียวก็คือถ้าตราบใดที่เราไม่ได้นอนบ้านของตัวเองเราไปอยู่บ้านเซ้งบ้านเช่าบ้านญาติบ้านเพื่อนหรือเป็นห้องบนคอนโดนะเขาเรียกกรรมสิทธิ์ลอยฟ้าเราก็จะแข็งแรงขึ้น ถึงตอนนั้นเข้ามาถามเหอะว่าฉันจะแนะนำอาชีพอะไรให้คุณทำคุณจะได้ขณะนี้คุณกำลังป่วยกำลังกระเสาะกระแสะ เอ้ยอายุไม่สั้นก็ดีถมไปแล้วอ่ะมึงจะให้กูเพิ่มเติมอะไรกับมึงอ่ะ เฮ้ย ขอให้นักเรียนที่กำลังเรียนข้าพเจ้ากับ ผู้ชมทางบ้านเข้าใจหมอนาริศนะ คู่แบบนี้เห็นไหมถ้าคู่แบบนี้นะโชคดีชิบเป๋งเลยที่10 ปีที่แล้วไม่ได้มาถามหมอนาริศว่าแต่งกันได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณก็เล่นของจริงอะนะ คุณเข้าใจหรือยังอะไรคุณผู้หญิงคุณเป็นไฟแค่เม็ดเดียวเกิดหน้าหนาวแล้วก็ยังมีน้ำตั้งสี่บ่ออ่ะแล้วคุณจะแต่งกับผู้ชายที่มีน้ำอีกตั้ง5 บ่อนี่เก่งตายห่าแล้วมึงฉะนั้นเห็นไหมอยู่ด้วยกันนะเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อจะได้มีลูกดีๆยืนยันนะลูกดีเยี่ยมมากอย่างน้อยสภาพจิตเราสบายใจอย่างน้อยถ้าเป็นอะไรขึ้นสวรรค์ได้อย่างมีความสุขเลยโดยไม่ต้องวอรี่เกี่ยวกับลูก กูพูดจาชักจะไม่ดีขึ้นมาตลอดเวลาแล้วฉะนั้นจะไว้นะวิธีแก้ เพื่อไม่ให้มึงป่วยไม่ให้มึงไม่มีอนาคต คือ เรารวย เราก็ซื้อบ้านเรารวยก็ซื้อบ้านเรารวยก็ซื้อบ้านเรารวยก็ซื้อบ้านใส่ชื่อผัวชื่อเมียก็ได้แต่บ้านหลังพวกนั้นเหล่านั้นเราจะไม่นอนที่นั่นและเราจะไม่ทำงานที่นั่นเอาไว้เก็บของเอาไว้เข้าไปปัดกับปัดกวาดถูเรือนแล้วกันอย่างน้อยก็จะได้บ้านจะได้สะอาดจะได้เก็บค่าเช่าได้ มีอะไรจะถามอีกไหมเห็นไหมฉันช่วยแล้ว แต่สาวคนนี้นะมันถูก เล่นงานแรงมากเลยคือไม่เอามันจะอยู่บ้านของมัน แล้วไม่เป็นไรหรอกนะที่สุดท้ายมันก็ไม่ได้อยู่บ้านนี้เพราะมึงนอนอยู่ที่โรงพยาบาลโอเคจบแค่นี้พอ